กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 313 เบื้องหลังกลยุทธ์ ในที่สุด ตอนนี้เกวนก็นึกขึ้นมาได้ถึงสาเหตุเรื่องราวแปลกประหลาดที่เธอได้พบเจอ เกวนได้ยินมาจากหน่วยลับที่เข้าโจมตีหมู่บ้านแลนเซลเหมือนกันว่ามีเรื่องแปลกประหลาดแบบนั้นคงอยู่ แต่ทว่าส่วนที่หน่วยลับต้องคอยแบกรับความเสียหายจากภาพมายานั้น ไม่ได้รับการถ่ายทอดสดออกอากาศออกมา เหตุการณ์เมื่อครั้งนั้นไม่ใช่ภาพมายาระดับธรรมดา มันถึงกับสามารถจำลองทั้งหมู่บ้านออกมาได้ ถ้าอย่างนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ หรือว่า ถูกต้องแล้ว ผู้ที่เป็นเจ้าของยูนิคอร์นเมื่อครู่ก็คือโรโคนั่นเอง กองกำลังของดาร์กอีเดนเมื่อครู่ก็เป็นตัวของโรโคใช้งานด้วยโซนต้ามายาสร้างขึ้นมา และในตอนนี้เกวนก็ยิ่งสับสน ภายในใจมากยิ่งขึ้นมากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ ไม่สิ มันภาพมายาจริงเหรอ ไม่มีทางนะ พวกเราสู้กับพวกมันจากด้านบนแนวของกำแพงตลอดนี่ หรือว่าจะบอกว่าพวกเราสู้กับภาพมายาตลอดเหรอ นั่นมันเป็นไปไม่ได้นะ เกวนพึมพำอยู่กับตัวเอง จนกระทั่งเธอนั้นนึกอะไรขึ้นมาได้ พอมาคิดดูแล้ว ไม่ว่าจะยังไงที่พวกนั้นโจมตีเข้ามากับป้อมของป้อมแพงปราสาท มันก็เป็นเรื่องจริงนี่ นั่นมันของจริง แต่ว่าคนหน้าเดิมกลับไม่คล้ายว่าจะปรากฏตัวขึ้นมาอีก เอ๊ะ หรือว่าเหตุผลที่อาร์คมันโจมตีหย่อนยานถึง 18 ชั่วโมงนั่น ก็เพื่อปิดซ่อนกองกำลังงั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว มันมีเหตุผลที่อาร์คคอยถ่วงเวลาเอาไว้มากถึง 18 ชั่วโมงอยู่ หากเขานั้นพยายามปิดซ่อนกองกำลังทั้งหมดไว้ในคราวเดียว มันจะต้องถูกพบเห็นแน่ไม่ว่าจะเป็นภาพมายาที่สมบูรณ์แบบสักแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าอาร์คนั้นคอยโจมตีปราสาทด้วยกำลังคน 500 และส่งกลับไปยังสถานที่พักฟื้น ก็ไม่มีอะไรที่ให้น่าสงสัยละ และเกวนเองก็ไม่มีเหตุผลจะต้องให้ไปสนใจ 500 คนที่ถอยทัพกลับไปด้วย เป็นเพราะว่าถัดจากนั้นก็คือการบุกโจมตีอีกระลอกหนึ่งที่จะต้องให้ความสนใจมากกว่า รวมถึงกองกำลังหลักที่คอยมองอยู่ตลอดก็คล้ายกับไม่มีความเปลี่ยนแปลงในด้านของจำนวน ความจริงแล้วจำนวนของกองกำลัง 500 คนที่ถอยทัพกลับไปจากสายตาไม่ได้กลับไปคืนสู่กองกำลังหลัก แต่ว่าเป็นโลโก้ที่คอยเติมเต็มจำนวน 500 คนที่ขาดหายไปด้วยโซนาต้ามายา มันเป็นกลลวงที่ต้องใช้เวลาเตรียมการถึง 18 ชั่วโมง นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาร์คถึงได้ลักลอบเข้าปราสาทและทำลายประตู เกวนต้องคิดหัวแทบจะหลุดออกมาว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ มันเชื่อมโยงไปถึงอะไรนะ ถ้าอย่างนั้นกองกำลัง 2,000 คนนั่นมันหายไปไหนล่ะ เกวนหันกลับไปมองยังปราสาทซิวาน่า หากว่าพวกนั้นหลบซ่อนกองกำลัง 2,000 คนแล้วก็ สถานที่ที่เกวนนำกองกำลัง 1,500 คนออกมาภายนอกก็คือจังหวะที่ดีที่สุดที่จะเข้าโจมตีปราสาท โชคอย่างดีที่ไม่คล้ายว่าจะมีร่องรอยการเคลื่อนไหวของดาร์กอีเดน ประตูก็ใกล้จะซ่อมแซมเสร็จแล้วด้วย ทำไมพวกมันถึงต้องเสียโอกาสการบุกเข้าปราสาทช่วงนี้ล่ะ ทำไมพวกมันถึงต้องซ่อนกองกำลังเอาไว้แล้วคอยลากพวกเราให้มาติดกับ หรือว่าประตูถูกซ่อมแซมเร็วผิดคาดจนพวกมันพลาดโอกาสไปงั้นเหรอ ไม่เข้าใจเลยว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ความรู้สึกมันบอกว่าสถานการณ์เลวร้ายถูกลบเลี่ยงออกไปแล้วนี่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็แค่กลับเข้าไปในปราสาทจัดตั้งขบวนทัพป้องกันใหม่ก่อนที่พวกนั้นจะมาก็พอ เตรียมตัว พวกเราจะกลับเข้าปราสาท เอาไว้ไปถึงปราสาทแล้วค่อยฟื้นฟู เกวนนั้นเร่งนำทัพพันธมิตรกลับไปยังประตูหน้าของปราสาท ชิงชิงจุ่มจุ่มชิงคลุม เสียงของการประทะกันของอาวุธดังขึ้นให้ได้ยินอย่างชัดเจน อีกทั้งยังดังออกมาอย่างต่อเนื่องคล้ายว่ามีการต่อสู้อยู่ด้านหลังของกำแพง พอเกวนพยายามจะเพ่งมองไป เธอจึงได้เห็นว่ากองกำลังของดาร์กอีเดนกำลังต่อสู้อยู่กับสมาชิกพันธมิตรเฮอร์มิส ได้ยังไง พวกมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน เกวนใช้ระบบกระซิบเสียงส่งไปยังผู้นำที่อยู่ด้านหลังของกำแพง เกวนนิม พวกศัตรูมันบุกเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเลยครับ บุกเข้าไปโจมตีเหรอ ที่หมายความยังไงน่ะ ฮะ แล้วพวกมันมาจากที่ไหน ไม่ใช่ว่าประตูก็ได้ปิดไว้แล้วหรอกเหรอ พวกมันไม่ได้มาจากทางประตูครับ แล้วพวกมันก็มากันทั้ง 2,500 คนเลย 2,500 คน นี่ที่นายพูดเล่นเหรอ พวกมันจะเคลื่อนพลเข้าไปในพื้นที่ของปราสาทอย่างกระทันหันขนาดนั้นได้ยังไงน่ะ ไม่รู้ครับ บ้าชิบ นี่เป็นเรื่องอะไร เปิดประตูปราสาทก่อน เปิดไม่ได้ครับ หมายความว่ายังไง ที่ว่าเปิดไม่ได้เนี่ย เมื่อกี้ประตู พวกเราไม่ได้เป็นคนซ่อมมัน ตัดฉากนะครับผม ประตูไม่ได้เป็นคนซ่อมเหรอแสดงว่าเป็นดาร์กอีเดนที่สร้างประตูขึ้นมาปิดเอาไว้เหรอ อะไรกันน่ะ แรงสั่นเมื่อกี้นี้คืออะไรอะ สมาชิกพันธมิตรต่างก็หันมองรอบออกไปอย่างโง่งม เสียงสั่นนี้และความรุนแรงของมันแรงมากคล้ายกับว่ากำลังจะมีอะไรผุดขึ้นมา แรงสั่นยิ่งมากขึ้นยิ่งเข้าใกล้มาจนกระทั่งหนึ่งในกลุ่มพันธมิตรต้องร้องตะโกนออกมา แรงสั่นมาจากทางนั้น สมาชิกพันธมิตรคนนั้นชี้ไปยังวิหารที่อยู่ภายในปราสาทศิวนาที่อยู่เบื้องหลังของอาร์ค ถูกต้องแล้ว พื้นดินที่สั่นนั้นมีต้นตอมาจากภายในของวิหาร ทว่าขนาดของวิหารก็เพียงแค่10 เมตร มันเกิดอะไรขึ้นข้างในกันแน่นะ จนทำให้ต้องเกิดแรงสั่นมหาศาลถึงขนาดนี้ได้ สมาชิกพันธมิตรทั้ง50คนต่างก็หันมองกันเองอย่างไม่รู้ว่าจะพูดอะไร กรึม ว้าว ปราสาทศิวนา แรงสั่นยิ่งถี่มากขึ้น ยิ่งกระเพื่อมมากขึ้นจนกระทั่ง ต้องทำให้ประตูของวิหารระเบิดออกมา กองกำลังจำนวนมากเริ่มหลั่งไหลกันออกมาจากวิหารขนาดที่เล็กมาก สมาชิกพันธมิตรเฮอร์มิสถึงกับต้องอ้าปากมองตาค้าง เฮ้อพวกนั้น ดาร์กอีเดนมันคือกองกำลังของดาร์กอีเดนน่ะ มาได้จังหวะแล้วฆ่าเลย อาร์คหัวเราะก่อนที่จะชี้นิ้วสั่งการ ไม่ช้ากองกำลังจากภายในวิหารเริ่มทยอยกันออกมาและเข้าปิดล้อมพร้อมกับเข่นฆ่าสมาชิกพันธมิตรเฮอร์มิส นี่คล้ายกับคลื่นขนาดยักษ์ที่สาดซัดจนอีกฝ่ายไม่อาจจะต้านรับได้ จำนวนกองกำลังหลายร้อยคนหลั่งไหลออกมาจากวิหารจนกระทั่งพลังชีวิตของพันธมิตรเฮอร์มิสลดน้อยลงและหายวับไป เพียงเวลาแค่ไม่ถึง1นาทีสมาชิกพันธมิตรทั้ง50คนที่ไล่ล่าอาร์คอยู่เมื่อครู่ก็ได้ตายตก อาร์คไม่เป็นไรใช่ไหม เสียงนี้ดังมาจากคนที่เพิ่งจะออกมาจากวิหารเป็นจัสติสแมน ลาลิเอเต้ ชามารา อิสยูลัม และสมาชิกกลุ่มทันบนอีก4คนที่ไม่ได้เข้าร่วมในการปฏิบัติการพิเศษเมื่อสักครู่ อาร์คยังคงดื่ม potion ฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องและหัวเราะให้ <laughs> สบายดีมากครับมาถึงทันเวลาพอดีนะ ถูกต้องแล้วนี่คือกลยุทธ์ที่อาร์คได้วางเอาไว้เพื่อคว้าเอาซิวาน่ากลับมาครอบครอง เริ่มด้วยการใช้โซนาต้ามายาอ๋อนี่น่าจะเป็นการอธิบายอะไรทุกคน เริ่มต้นด้วยการใช้โซนาต้ามายาของโรโคเพื่อเป็นกลลวงปิดบังกองกำลัง 2,500 คนกับเกวนที่บัญชาการในแนวหน้า กองกำลังของดาร์กอีเดน จะทยอยถอยทัพกันออกไปจากกำแพงแต่ไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นกลับไปฟื้นฟู แต่ว่าเป็นการไปรวบรวมตัวกันยังสถานที่ลับที่ถูกซ่อนอยู่ในซิวาน่าต่างหาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาร์คถึงได้มั่นใจในชัยชนะนัก เขานั้นรู้ดีถึง dungeon ลับที่อยู่เบื้องล่างของวิหารอัสยอซูอ๋อได้ใช้ทุกคนผมลืมว่าผมนึกว่านักเขียนเนี่ยเขาลืมไปแล้วนะ ก่อนที่จะส่งมอบปราสาทให้กับไรเดนอาร์คนั้นได้ขอให้ชาวแรคคูนทำการขุดอุโมงค์ใน dungeon นั้นเอาไว้ ทั้งหมดก็เพื่อผ่านอุโมงค์หมายเลข1นี้ขึ้นมา ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อให้กองกำลังผ่านอุโมงค์เข้ามาในปราสาทได้ เป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงต้องใช้เงินหลายพันเหรียญทองเพื่อทำการสร้างกลลวงให้เกวนได้เห็น 4,000 เหรียญทองเพื่อจัดสร้างหน้าไม้อัคคีกัมปนาทถัดมาก็คือ50เหรียญทองสำหรับ potion ให้กับโรโคดื่มเพื่อคงสภาพโซนาต้ามายาอย่างต่อเนื่องมากถึง18ชั่วโมง ทั้งหมดนี้เป็นเหรียญทองที่ลงทุนเพื่อนำเอากองกำลัง 2,500 คนเข้ามาสู่ซิวาน่าอย่างเงียบงัน และปฏิบัติการในครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ว่าส่วนสำคัญมันก็ต่อจากนี้ล่ะ เรานั้นไม่มีเวลามากครับเร่งมือกันก่อนดีกว่าไปที่ประตูกันครับ โอ้เฮ้ ย อาร์คออกนำทัพด้วยตัวเองมุ่งหน้าไปที่ประตูของปราสาท ราดัก ใช้โหมดดาวเทียมสอดแนมและคอยรายงานสถานการณ์ด้วย ขอรับ ราดักรับคำสั่งแล้วก็บินขึ้นฟ้ากลับไป คุณลุงจัสติสแมนพวกพี่ชาย ถ้าเกิดว่ามีกองกำลังจากภายในปราสาทเคลื่อนไหวสถานการณ์จะกลายเป็นยุ่งยากนำ800คนไปเพื่อให้มั่นใจว่ากองกำลังในปราสาทจะเคลื่อนไหวไปได้ชั่วคราวด้วยครับ ได้เลย จัสติสแมนพยักหน้าและก็นำกองกำลังทั้ง800คนมุ่งหน้าไปที่ตัวปราสาท อาร์คในตอนนี้นำกองกำลังที่เหลือ 1,700 คนเดินลัดผ่านสนามของปราสาทมุ่งหน้าไปที่ประตูหลัก เฮ้ยนั่นมันบ้าอะไรนะ ไอ้พวกนี้ทำไมถึงได้ คนของพันธมิตรเฮอร์มิสที่อยู่บนแนวกำแพงปราสาทต่างก็แตกตื่นกันไม่น้อย ก็นับได้ว่าเป็นท่าทีในการตอบสนองตามปกติที่ควรจะเป็นเมื่อครู่กองกำลังของดาร์กอีเดนยังคงรวบรวมตัวกันอยู่ที่ด้านนอกของประตูปราสาทอยู่แต่แล้วอย่างฉับพลันก็ได้เกิดปรากฏกายขึ้นอยู่ภายในของ กำแพง พวกเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการศึกปกป้องปราสาทเอาไว้มากกว่า1ปียังคงนึกไม่ออกเลยว่าพวกนั้นทำได้ยังไงแต่ว่าคนเหล่านั้นต่างก็ได้สติกันเร็วไม่น้อย จะเป็นอะไรก็ช่างแล้วรับมือแล้ว อย่าได้แตกตื่นไปพวกเรามี 1,000 ข้างในปราสาทนี้แล้วก็อีก 1,500 ด้านนอกกำแพงนะ ถ้าพวกเราค้ำยันเอาไว้ไรเดนกับเกวนไม่นานก็จะมาช่วยแล้ว พวกมันไม่ได้มีคนเยอะอะไร สมาชิกพันธมิตรเฮอร์มิสเร่งรีบตั้งขบวนป้องกันโดยทันทีตอนนี้ระยะห่างระหว่างสมาชิกดาร์กอีเดน 1,700 คนกับอีก 1,400 คนของพันธมิตรเฮอร์มิสห่างกันเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้น อาร์ควิ่งนำออกมาข้างหน้าก่อนที่ จะส่งเสียงดัง เตรียมอาหารได้ ลาเลเต้นิมใช้ buff โจมตี3อย่างด้วย สมาชิกของดาร์กอีเดนต่างก็พร้อมใจกันนำเอาจานอาหารออกมาตามที่อาร์คสั่ง ลาเลเต้เองก็ กางแขนออกพร้อมๆกับแสงสว่างสีขาวที่ฟุ้งกระจายไปสู่พื้นที่ จิตวิญญาณแห่งนักรบ ประสงค์แห่งวิญญาณสมาชิกแห่งนักรบลมหายใจวายุ ประสงค์แห่งวิญญาณจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีก 10% สมาชิกแห่งนักรบจะช่วยเพิ่มอัตราการโจมตี critical ไป 20% อีกทั้งยังมีลมหายใจวายุที่ช่วยเสริมความเร็วในการใช้อาวุธประเภทดาบอีก 10% ทั้งหมดนี้คือ buff เสริมการโจมตี3อย่างอีกทั้งยังมีอาหารช่วยเพิ่มค่าสถานะของพวกเขาให้พุ่งสูงยิ่งขึ้นไป ทะลวงทัพศัตรูไปเลยพายุดาบ อาร์คระเบิดดาบวิเศษเล่มหนึ่งเกิดขึ้นเป็นพายุโหมซัดเข้าใส่ขบวนทัพของศัตรูพร้อมกันนั้นสมาชิกของดาร์กอีเดนและพันธมิตรเฮอร์มิสก็เข้าห้ามหันกัน นี่เป็นการต่อสู้ของ 1,400 คนปะทะ 1,700 เสียงคำรามโห่ร้องดังลั่นออกมาคล้ายกับฟ้าร้องคำรามเมื่อคนจำนวน 3,000 ต่อสู้กันในสนามรบจนเกิดโลหิตสาดกระเซ็นไปทั่ว สถานการณ์นี้คล้ายกับเมื่อเขือเทศสองลูกเข้ากระทบกัน ต่างฝ่ายต่างก็สูญเสียจนเกิดสีแดงกระจายไปทั่วพื้นที่ และในไม่ช้าหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันไปชั่วครู่ ทั้งสองฝ่ายจึงค่อยหยุดการลงมือ คลึกครุ่มครุ่มครุ่ม กลุ่มนักรบทำการตั้งโล่ขึ้นป้องกันหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเพิ่งจะปะทะกันชั่วครู่เพื่อค้ำยันอยู่ดังแนวหน้า บรรยากาศตอนนี้คล้ายกับภูเขาไฟใกล้จะปะทุขึ้นมาขึ้นทุกที สถานการณ์ที่เดือดปุดคล้ายลาวาพร้อมปะทุขั้นแตกหักได้ทุกเมื่อขณะที่นักรบป้องกันเตรียมพร้อมเรียบร้อยด้านนักเวทและนักธนูต่างก็ตั้งท่าเตรียมจะใช้การโจมตีระยะไกลด้วยการบุกฝ่า ระดักคอยตรวจสอบการจัดกระบวนทัพของศัตรูด้วย ในเมื่อเป็นการตั้งป้อมกันทั้งสองฝ่ายกลุ่มแรกที่โจมตีออกไปก่อนใคร ก็คือผู้ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้ ท่ามกลางความโอลหม่านนี้มันเป็นเรื่องยากที่จะจัดหาตำแหน่งของนักเวทและนักธนูเพื่อเข้าขัดขวางสมาธิแต่ว่านักเวทและนักธนูของดาร์กอีเดนกลับเห็นได้ง่ายเป็นเพราะพันธมิตรเฮอร์มิส ตั้งป้อมอยู่บนแนวของกำแพง มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาส่งราดาร์กไปอยู่ที่แนวหน้าก่อน มีนักธนู50คนและนักเวท20คนอยู่ทางด้านขวาครับ50เมตรทางด้านหลังของกำแพงทิศ3นาฬิกามีนักธนูอยู่80นักเวท30ครับ ทางด้านซ้ายของกำแพงมีนักธนู60และนักเวท55ราดักเริ่มอธิบายขบวนทัพของศัตรูให้อาร์คได้รับฟังหลังจากที่ได้ยินรายงานดังกล่าวแล้วอาร์คจึงได้ส่งถ่ายข้อมูลนี้ต่อไปยังผู้ที่สามารถโจมตีระยะไกลของดาร์กอีเดน นักธนูและนักเวททั้งหมดของดาร์กอีเดน เพ่งการโจมตีไปยังพิกัดนี้ เปลวเพลิงแห่งความพิโรธไฟบรรลัยกัน สายฟ้า กลุ่มนักเวทพร้อมใจกันใช้เวทมนต์ยิงออกไปยังพิกัดที่อาร์คแจ้งโดยทันที นักธนูเองก็เล็งยิงลูกธนูไปยังนักเวทที่อีกฝ่ายกำลังร่ายเวทเพื่อทำการขัดขวาง เป็นเพราะข้อมูลของราดาร์กพวกเขานั้นจึงสามารถระบุตำแหน่งในการยิงและทำลายกว่า 40% ของศัตรูลงไปได้ด้วยการโจมตีระยะไกล ในเมื่อภาระยังแบกรับการโจมตีระยะไกลหายไปไม่น้อยดาร์กอีเดนจึงสามารถเริ่มการบุกโจมตีซึ่งหน้าได้สมดุลตอนนี้จึงเข้าข่ายของดาร์กอีเดนแล้ว ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะทุกคนตอนนี้มันเหมือนกับเป็นการที่แยก ศัตรูนะศัตรูที่อยู่ภายในปราสาทซิวาน่านะทุกคนผมจะบอกงี้ แยกหน่วยที่คุ้มกันด้านหน้าปราสาท ด้าน ริมนอกก็คือขอบกำแพงปราสาทเนี่ย ที่เฝ้าประตูหลักเนี่ยให้ออกไปข้างนอกกันมันเอาไว้นะไม่ให้เข้ามาก็เป็นการคัดคนออกให้เหลือคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยน้อยๆคนที่ก่อนจะเข้าถึงตัวปราสาทเนี่ยมันจะเป็นที่โล่งเนาะ ก็ให้มาปะทะกันแค่ 1,700 คนใช่ไหม แล้วส่วนที่อยู่ข้างในอีกเนี่ยของไลเดนเนี่ย ก็เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาคิดสักครู่หนึ่งนะทุกคน จะบอกตอนนี้แหละเป็นการคาดเดาของผม 2,500 ของ เกวน บวกเข้าไปกับ 1,700 ที่อยู่ตรงนี้ก็คือ 4,200 เพราะฉะนั้นถ้าไรเดนมีคนทั้งหมด 5,000 คนไรเดนจะเหลือคนเพียงข้างในแค่ 800 นะถ้าอาร์คเอาชนะตรงนี้ได้เนี่ยก็เท่ากับกองกำลังที่เหลืออยู่ของอาร์คเนี่ยซึ่งมี buff เสริมอะไรการโจมตีทุกอย่างเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปปะทะกับไรเดนที่อยู่ข้างในอีกแค่ประมาณ 700-800 คนเท่านั้นเองนะครับก็เท่ากับว่าอาร์คเนี่ยมีสิทธิ์ในการจะได้รับปราสาทซิวาน่ามากขึ้นแล้วนะทุกคนเพราะว่าตัดกำลังหลัก 2,500 คนที่ได้เปรียบอยู่บนกำแพงของ ปราสาทเนี่ยออกไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็คิดแล้วว่า อาจจะมีการใช้รูก็มีการใช้จริงๆแต่คิดไม่ถึงนะว่ามันจะยังไม่ถึงภายในตัวของปราสาทเนาะ คิดว่าคนเขียนน่ะลืมไปแล้วแล้วก็ผมเองก็หวั่นใจอยู่ว่าผมจะเดาพลาดหรือเปล่าก็ถูกบ้างผิดบ้างนะทุกคน <laughs> เอาล่ะ ผมไม่อยู่หลายวันหน่อยนะครับทุกคน30 29 30 1 2 3แล้วก็กลับมาวันที่4เนาะไม่อยู่อาทิตย์นึงเลยขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้เนาะมาเจอกันใหม่หลังจากที่วันที่4ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ